สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับช่อง APom channel นะครับผมเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับปอมมาอยู่กับสินเชื่อพรอมิสนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า สินเชื่อพรอมิสเนี่ยมันจะมีวิธีการขอสินเชื่อยังไง แล้วก็มีสินเชื่อรูปแบบไหนบ้าง แล้วก็มีการขอเพิ่มวงเงินสินเชื่อ แล้วก็วิธีการชำระคืนอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ หรือกำลังมองดูสินเชื่อพรอมิสอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวสินเชื่อพรอมิสเนี่ยมันสามารถสมัครผ่าน กรอกใบสมัครส่งใบสมัครเนี่ยผ่านทางออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ ของพรอมิสได้เลย หรือจะไปยื่นที่สาขาใกล้บ้านได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครสงสัยนะก็สามารถเข้ามาตรวจสอบ รูปแบบสินเชื่อก่อนได้นะครับ โดยการเข้ามาที่เว็บไซต์ของพรอมิสนะครับ จะเข้าผ่านคอมพิวเตอร์หรือมือถือก็ได้นะ จำนวนการเดี๋ยวเราจะมาคำนวณสินเชื่อคร่าวๆนะครับ สินเชื่อเนี่ยมันจะมี 3 แบบตรงนี้ให้คำนวณนะครับ เป็นจำนวนเงินชำระคืน แล้วก็จำนวนเงินที่สามารถกู้ได้ แล้วก็จำนวนเงิน งวดชำระคืนนะฮะในส่วนของ จำนวนเงินชำระคืนเนี่ยก็สามารถวงเงินที่ต้องการเนี่ยจะมีตั้งแต่ขั้นต่ำ 5,000 ถึง 300,000 บาทนะครับ แล้วก็สามารถเลือกตารางผ่อนตรงนี้ได้ตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 60 เดือนนะฮะ สามารถเลือกปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบตามไหวตามความไหวของแต่ละบุคคลอ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีขั้นต่ำนะ แต่ไอ้ส่วน วงเงินที่ต้องการเนี่ยมันจะแตกต่างกันไป แต่ตรงนี้ไม่สามารถพิมพ์ได้นะ ถ้าหากว่าใครจะสนใจจะส่งใบสมัครเนี่ยก็สามารถคลิกส่งใบสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เรากรอกชื่อที่อยู่บัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็มีข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาอ่านกันดูในหน้านี้ได้เลย ในส่วนตรงนี้ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีขั้นตอนการให้บริการนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนการให้บริการกันสักหน่อย ในส่วนขั้นตอนการให้บริการเนี่ย step ที่1เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ สามารถคลิกเพื่ออ่านการตรวจสอบคุณสมบัติได้นะ คุณอายุเท่าไหร่ รายได้ของต่อเดือนเท่าไหร่ แล้วก็ลักษณะ การจ้างงานของคุณคืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองตรวจสอบดูหน่อยนะ อายุ 20-29 ปี แล้วก็รายได้ตั้งแต่ 10,000 ถึง 29,999 บาทนะ ลักษณะการจ้างงานของคุณคือเป็นแบบธุรกิจส่วนตัวและอาชีพอิสระละกันอะไรประมาณนี้ กดตรวจสอบ ในส่วนตรงนี้ผลการตรวจสอบเบื้องต้นกรุณาติดต่อ คำตอบของคุณในการเชื่อหรือไม่อ๋อต้องโทรไปถาม 1751 นะฮะตรงนี้เดี๋ยวเรากลับไปท่าหลักสักหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองขอสินเชื่อแบบพนักงานประจำกันอีกสักรอบนึงนะครับ อายุ20 ถึง 29 เงินเดือน 10,000 20,000 พนักงานประจำนะครับ พนักงานประจำจะตรวจสอบคุณสมบัติได้ไหม คุณสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเป็นพนักงานประจำที่มีเงินเดือน 10,000 ถึง 30,000 บาทประมาณนี้นะ สามารถคลิกสมัครหรือดูขั้นตอนบริการได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้เลย ในส่วน step ที่2นะครับ สมัครสินเชื่อนะครับ การสมัครสินเชื่อสามารถสมัครที่สาขาหรือจุดบริการ ได้เลยนะ แล้วก็ลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกในส่วนตรงนี้มา step ที่3เนี่ย step ที่3เนี่ยในกรณีที่จะไปยื่นเอกสารสาขาใกล้บ้านนะครับ เตรียมเอกสารที่จำเป็นเพื่ออนุมัติต่อการกู้นะครับ ก็คือบัตรประชาชนตัวจริง สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนย้อนหลัง ประมาณนี้นะ หรืออายุ หรืออันเนี้ยสมุดบัญชีธนาคาร จากนั้นนะครับ ก็ค้นหาสาขาใกล้บ้าน แล้วก็เดินทางไปส่งเอกสารได้เลยนะครับ มากันที่ step ที่ 4 ของ การขอสินเชื่อนะครับ ก็จะเป็น step การรับวงเงินนะครับ ต้องรอผลพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ หากได้รับอนุมัติจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแจ้งว่าคุณเนี่ยได้รับนะครับ ช่องทางการรับเงินเนี่ยก็จะมีดังนี้เลย หากสมัครและยื่นเอกสารที่สาขาสีลมลูกค้าจะสามารถรอผลและรับเงินสดได้อย่างเร็วที่สุดเนี่ย50 นาที แต่สำหรับสาขาอื่นเนี่ยจะต้องรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ และ step ที่5นะครับ หลังจากที่ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าพรอมิสเนี่ยสามารถชำระเงินได้ผ่านช่องทางที่สะดวกเลย ช่องทางที่สะดวกเนี่ยจะมีเคาน์เตอร์พรอมิสนะครับ กรุงเทพธนาคารกรุงไทย แล้วก็ ธนาคารกรุงศรีกสิกร TTB SCB 7 หรือไปรษณีย์ได้นะตรงนี้ ประมาณนี้ก่อนที่จะชำระก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้โจรมันเยอะ step ที่6นะครับ step ของการลงทะเบียนสมาชิกนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนพรอมิสสามารถลงทะเบียนเพื่อตรวจสอบข้อมูลการยื่นกู้ไม่ว่าจะเป็นวันชำระหรือการขอวงเงินเพิ่มเนี่ยก็สามารถมาคลิกตรง step ที่ 1 เพื่อลงทะเบียนได้เลยนะครับแล้วก็ step ที่7เนี่ยการกู้เพิ่มเนี่ย สมาชิกพรอมิสเนี่ยสามารถขอกู้วงเงินได้โดยไม่ต้องส่งเอกสารเลยนะ ถ้าใครเนี่ยจะขอกู้เงินเพิ่มเนี่ยก็คือใช้เอกสารตัวเก่าที่เราเคยยื่นเข้าระบบไปแล้วนะครับ แล้วก็มาคลิกเข้าระบบตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ ID password ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ยก็จะมี ID password นะ แล้วก็เข้าไปสมัครแล้วก็ใช้บริการได้เลยประมาณนี้นะฮะ ก็ ใครอยากดูเนื้อหาตรงไหนก็สามารถตรวจสอบได้ในเว็บไซต์ของพรอมิสเลยนะครับ มันก็จะมีข้อความระบุไว้นะ ตรงนี้ก็คือส่งใบสมัครออนไลน์ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็เข้าข่ายว่าคุณเนี่ยมีโอกาสผ่านแล้วนะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องของ APom Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ